เพื่อนคะทีนี้เราก็มาดูวิธีทำกันนะคะ นี่คือผ้าชิ้นนอกนะนี่คือผ้าชิ้นในนะคะ เราเอาผ้าชิ้นนอกมาค่ะแยกซิปออกนะคะ แยกซิปออกนะเอาผ้าชิ้นนอกมาเย็บนะคะ พลิกผ้าชิ้นนอก ลงอย่างนี้นะคะ อันนี้ชิดข้างด้านบนนะคะค่ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บนะคะเย็บฟื้บประมาณนี้นะเย็บค่ะเย็บออกมาแล้วนะคะเย็บออกมาแล้วถ้าพับแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทีนี้ เรามาเย็บด้านหลังนะคะด้านหลังก็เย็บเหมือนกันนะคะ เย็บในลักษณะอย่างนี้นะเนี่ยค่ะ เอาด้านหลังประกบนะ ประกบอย่างนี้นะคะเห็นไหม นะแล้วก็ เย็บฟืบมาอย่างนี้นี่ก็คือเย็บออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราพลิกออกมาเขาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้เราก็เย็บล้มตะเข็บนิดนึงนะคะ เย็บล้มตะเข็บลงมาตรงนี้ค่ะ พี่ตา เย็บล้มตะเข็บเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมา เย็บฝั่งนี้นะวิธีเย็บฝั่งนี้ก็พับนี้มาค่ะเพื่อนดูดีๆนะคะ พับนี้มานะคะ พับนี้มาแล้วก็เย็บ พับนี้มาแล้วก็เย็บฟืบลงมาตรงนี้นะแล้วก็พับด้านในก็พับมาอย่างนี้ค่ะ พับมาอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็เย็บฟืบมาอย่างนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้ก็เย็บ ด้านนอกแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเย็บด้านในนะ ก็ด้านในก็กลับมาตรงนี้นะคะ ตอนที่เพื่อนดูนี่เพื่อนก็จะงงนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปทำเองก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะต้องเย็บมาทางนี้ คือพี่ตาเย็บจักรไม่เก่งนะพี่ตาต้องตัดเข็มหมุดตลอดนะคะ ส่วนใครที่เย็บจักรเก่งแล้วก็คงไม่ต้องมากัดเข็มหมุดนะ เดี๋ยวนะคะ จะพยายามไม่ให้มันเบี้ยวเลยอะ <laughs> ไม่ยอมให้เบี้ยวแม้แต่จี๊ดเดียวนะเอาให้เนบที่สุดนะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถอยนิดนึง โอ้ย ทีนี้ก็เดี๋ยวนะตัดได้ ทีนี้ก็เย็บลมตะเข็บมา พลิกกลับมานิดนึง พลิกกลับมานะคะแล้วก็เดี๋ยว เย็บล้มตะเข็บนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็รูดซิป รูดซิป ค่ะเราจะได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้ แล้วก็กลับด้านนะ กลับด้านในนิดนึงนะคะ แยกตรงนี้ออกนะคะแล้วก็กลับ ด้านมาอย่างนี้ นี่ นะคะ ดูช้าๆนะเดี๋ยวจะงง กลับด้านออกมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ เย็บ ฟึบมาตรงนี้นะคะค่ะเนี่ยค่ะที่พี่ตาบอกให้เย็บตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เย็บอันนี้ไปเลยนะคะมันต้องเย็บอย่างนี้นะคะมันเป็น ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ใช่ไหมเราเย็บมาตรงนี้นะแล้วก็เราเย็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำไมเราต้องทำเป็น4ชิ้นด้วยล่ะเพราะว่าเราจะทำมุมก้นกระเป๋าไงคะ ปิดไฟนี้ไว้ก่อนนะ มันแสบตา นี่ค่ะ มุมก้นกระเป๋าอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็วัดเข้ามา แบบนี้นะคะ วัดส่วนสูง1เซนตรงนี้2เซนอย่างนี้นะคะก็ขีดเอาไว้ ชึบอย่างนี้นะคะ ทำทั้ง4ด้านนะคะ ก็ตัด ซิปส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ นำไปเย็บมุมนะคะเย็บไป ทั้ง4ด้านนะคะมันอาจจะจับยากหน่อยนะคะเพราะว่ามันชิ้นงานมันเล็กอะค่ะนะเพื่อนก็พยายามเย็บไปนะคะ อันนี้พี่ตาทำถ่ายคลิปไปด้วยพี่ตาก็รีบมากนะมันก็เย็บเบี้ยวไปนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาทั้ง4มุมแล้วนะคะ เห็นเลยว่าเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไร เอาพี่ตั๊กบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกนะเป็นกระเป๋าทำเป็นตัวอย่างนะคะ นะคะ อันนี้ดูเบี้ยวไปหน่อยนึง แล้วก็พลิกกลับพลิกกลับออกมาพลิกดูด้านในก่อนเห็นไหมคะ พลิกดูด้านในก่อนก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ ก็พลิกออกมาด้านนอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ จัดมุมให้ดีๆนะคะ จัดมุมให้ดีๆ ถ้ารีดรูดซิปขึ้นก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ลักษณะเป็นแบบนี้
มันก็เปรี้ยวนะตรงนี้จริงแค่นี้
ทีนี้ เมื่อจัดเรียบร้อยแล้วก็มาเย็บด้านบนค่ะ พลิกกลับเข้ามาข้างหลังนะคะ แล้วก็จับ แหมพี่ตาก็ทำซะยาวเชียว จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะพี่ตาเย็บออกมาแล้ว ทีนี้เราก็กลับนะคะ กลับด้านถูกออกมานะคะ พอกลับออกมาแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็พับมุมนะ พับมุมบนลงนะคะ ให้มันเป็นจีบแบบนี้นะคะนะคะ เอาตัวนี้มาวัดนะคะ เอาปากหนีบมาวัดนะคะ ว่าเราควรจะพับลงแค่ไหนนะคะ ก็จัดให้มันพอดีค่ะ เมื่อมั่นใจว่ามันพอดีแล้วนะคะ เราก็เอาปากหนีบนะคะ มาใส่ อันนี้เป็นด้านหน้าด้านหลังนะ เอาด้าน ที่ไม่มีร่องๆเนี่ยมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็หนีบลงไป จริงๆแล้ว มันมีครีมสำหรับ หนีบตัวปากหนีบนี้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะราคาแพง พี่ตาก็เลยไม่ได้สั่งมาใช้นะคะ ก็ใช้ครีมปากจิ้งจกแทนนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วอ๋อเดี๋ยวใส่ หัวซิปด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ตาไม่เคยใช้ซิปสำเร็จใช้แต่ซิปตัดนะคะ เลยต้องใส่หัวซิปนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ